สถานการณ์ภัยแล้งอย่างรุนแรงนะครับทำให้ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยตาไมายอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับลดลงจนแห้งขอดเห็นพื้นดินนะครับใต้อ่างเก็บน้ำโผล่พ้นขึ้นมาเป็นบริเวณกว้างครับต้นบัวที่มีอยู่จำนวนมากหลายไร่นะครับต้องตายเรือของชาวประมงก็ไม่สามารถออกไปหาปลาได้ครับเนื่องจากระดับน้ำที่ตื้นมากส่วนชาวบ้านนะครับก็ที่มีอาชีพเก็บดอกบัวในอ่างเก็บน้ำห้วยตาไม้นั้นก็ไม่มีดอกบัวเก็บไปขายอีกต่อไปครับเนื่องจากต้นบัวนั้นแห้งตายจนหมดแล้วทำให้ไม่มีรายได้เลี้ยงครอบครัวครับซึ่งในหน้าแล้งปีนี้แล้งมาเร็วกว่าทุกปีขณะที่ตลาดขายปลาข้างอ่างเก็บน้ำห้วยตาไม้นั้นก็มีประชาชนพากันมาซื้อปลาไปทำอาหารแต่ปรากฏว่ามีเพียงปลาตัวเล็กๆนะครับมาวางขายเท่านั้นไม่มีปลาตัวโตๆมาวางขายเหมือนช่วงที่ผ่านมาครับส่วนปลาที่จับได้ส่วนมากก็จะเป็นปลาตัวเล็กๆจากชาวบ้านที่ได้พากันเอามาทำเป็นปลาแดกหรือปลาล้าครับเอามาวางขายให้กับประชาชนทั่วไปครับ
ส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ช่วงหน้าหนาวก็คาบเกี่ยวกับหน้าแล้งที่สภาพอากาศแปรปรวนสลับร้อนสลับหนาวแล้วก็แห้งแล้ง หลายพื้นที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรแล้วยังพบว่ามีฝูงนกปากห่างอพยพเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก โดยเข้ามาเหยียบย่ำต้นข้าวในนาปรังของเกษตรกรที่กำลังเติบโต สร้างความหวั่นเกรงว่านาข้าวจะได้รับความเสียหาย โดยฝูงนกปากห่างลงเหยียบย่ำต้นข้าวเพื่อหากินหอยเชอรี่ทำให้นาข้าวได้รับความเสียหาย และคาดว่าจะมีนกปากห่างจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ตัว ด้านนายนิยมกิติวงศ์ตระกูลผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรธรรมชาติสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่านกปากห่างอาศัยไม่เป็นหลักแหล่งชอบเกาะกลุ่มหากินตามพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำช่วยรักษาระบบนิเวศจึงได้จัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์เพราะนกปากห่างช่วยกำจัดศัตรูข้าวในนาได้ดีโดยเฉพาะการกินหอยเชอรี่ โดยขอเตือนประชาชนว่าอย่าทำร้ายหรือจับมาทำอาหารเนื่องจากนกปากห่างนั้นเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหากใครฝ่าฝืนจะต้องได้รับโทษตามกฎหมายอย่างแน่นอน
ไปกันที่จังหวัดอุทัยธานีกันบ้างครับเกษตรกรชาวตำบลทุ่งพงอำเภอหนองฉางนะครับแล้วก็เกษตรกรตำบลหนองกลางดงอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับหลายรายเลยทีเดียวกำลังเร่งเก็บเกี่ยวถั่วเขียวซึ่งเป็นพืชอายุสั้นใช้น้ำน้อยนะครับที่ชาวนาได้ลงมือปลูกครับหลังเสร็จสิ้นจากการทำนาปีตามที่ทางรัฐบาลให้คำแนะนำนะครับและก็ให้สำนักงานเกษตรจังหวัดส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อยเพื่อลดความเสี่ยงเรื่องการขาดน้ำในการทำนาปรังปรากฏว่าผลผลิตในปีนี้อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเกษตรกรสามารถเริ่มเก็บเกี่ยวถั่วเขียวที่ปลูกไว้ออกขายได้แล้วโดยมีตลาดกลางรับซื้อในพื้นที่ครับรับซื้อกิโลกรัมละสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ขออภัยครับรับซื้อสิบห้ากิโลกรัม ละกว่า ห้าร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ชาวแรงงานนะครับชาวบ้านและชาวนาที่ว่างเว้นจากการทำนาเพราะสถานการณ์ภัยแล้งไม่มีน้ำทำนานั้นก็ออกไปรับจ้างเก็บถั่วเขียว แล้วก็ได้รับค่าจ้างในราคากิโลกรัมละ แปด บาททำให้มีรายได้นำไปเลี้ยงครอบครัวได้ในช่วงนี้ครับ ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับหลังจากที่ทางชลประทานได้ปิดประตูรับน้ำจากแม่น้ำปิงเข้าพื้นที่ทางการเกษตรโดยสิ้นเชิงเนื่องจากต้องเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับรักษาระบบนิเวศและก็อุปโภคบริโภคเท่านั้นนะครับทำให้น้ำคลองชลประทานของจังหวัดกำแพงเพชรทั้งสามแห่งแห้งขอดไม่มีน้ำทำการเกษตรเกษตรกรที่มีบ้านอยู่ติดกับคลองชลประทานวังบัวนะครับจึงใช้สันดอนดินทรายก้นคลองทำเป็นแปลงผักครับเนื่องจากก้นคลองชลประทานบางช่วงนั้นยังพอมีน้ำอยู่บ้างจึงสามารถนำไปใช้รดผักได้สำหรับผักที่ปลูกก็มีผักคะน้าผักกวางตุ้งฟักทองปลูกเอายอดนะครับมะเขือเทศผักชีลาวแล้วก็ผักอื่นๆอีกหลายชนิดเลยสร้างรายได้วันละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับให้กับครอบครัวนับว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวในช่วงสถานการณ์ภัยแล้งในขณะนี้ครับ